เดี๋ยวสาววารินจะเลือกตัดเอาเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย งามโพดโพพี่น้องจ้า งามมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาววาริน in Finland ค่ะ ทักทายกันเช่นเคยค่ะ หลังเลิกงาน สาววารินเลิกงานจ้ะ ตรงดิ่งเข้าป่าเลยจ้ะพี่น้อง หาเห็ดจ้ะ ตอนออกมาก็แจ้งๆ พี่น้อง ตอนนั้นขากำลังขับรถอยู่นะ ฝนตกอย่างแรงเลยจ้ะ ตอนนี้ป่าเราเปียกมากเลยเพื่อนๆ ตอนนี้สาววารินเจอเห็ดมันปูจ้ะ เน้นๆ สิไปหาเห็ดไอ้เผิ้งหวานนะจ๊ะ ยังบ่ได้เจอดอกเห็ดเผิ้งหวาน แต่ตอนนี้เจอเห็ดมันปู ดอกสวยๆ อวบๆ อ้วนมากเลยเพื่อนๆ สาววารินเห็นแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเก็บจ้ะ อ้วนมาก สมบูรณ์มากเลย ไอ้ดอกเห็ดมันปูเฮาจ้ะ มองหาไอ้เห็ดเผิ้งหวาน ยังไม่เจอสักดอก เพื่อนๆ เห็ดมันปูเฮา คือดอกสมบูรณ์มากเลยพี่น้อง แบบ ขาใหญ่ขาอ้วนมากเลยเพื่อนๆ ขาสวยมากเลย นะ ดอกแรกแหกหมานของสาววาริน อู้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งขาเห็นบ่ พุ้นนะ โอ้ย ขาใหญ่อ้วนแฮงจ้ะ เพิ่นได้น้ำแล้วจ้ะ ช่วงนี้ฝนตก ฝนตกกระหน่ำเลยจ้ะ อยู่ฟินแลนด์ช่วงนี้ นี่ขาแม่อ้วนแฮงพุ้นนะ ขาใหญ่เด้อจ้ะนี่ เบิ่งติล่ะ เห็นบ่ โอ้ย ได้น้ำได้เนื้อขนาดเลยจ้ะ สวยมากเลย สวยมาก สวยมาก สะออนนะนะ นี่ ดอกนี้เนาะ อุ้ย อันนี้กำลังขึ้น กำลังขึ้น เอาไหม เอา <laughs> เพราะว่ามันก็โอเคอยู่นะ ส่ำนี้ก็เก็บได้อยู่เนาะ โอ้ย อันซ้อนดอกนี่แม่ อุ้ย นี่ โอ้ย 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 ปาด ขาตัวนี้แฮงคักบัดนี้ เอ้า ก็นึกว่ามีหลายดอก ดอกเดียวเด้อเนี่ย มันเป็นไข่ๆ นึกว่ามันเป็นอันนี้นะ เป็นจุ่ม เป็นดอกๆ นะ ปาด ขาเดียวเลยจ้ะนี่ มึงติล่ะ อุ้ย ใหญ่แฮง ขาใหญ่ไหม ขาโตมากเลยเพื่อนดู โอ้ย โอ้ย ขาใหญ่ขนาดเลย อุ้ย มันได้น้ำเนาะ ได้น้ำติล่ะ มันงามนะจ๊ะ โอ้ นี่ นี่ อีกดอก โอ้ย ขาเห็นปะ ขาใหญ่มากเลย เจอแล้วหัวส้ม แอบอยู่นี่เอง โอ้ เห็ดเผิ้งขาลายหัวส้ม ทากทาก <laughs> มีคนแซวสาวลินว่าโอ้ย อันนี้ทากนะเพื่อนๆเนี่ย มีคนแซวสาวลินว่าบ่ย่านทากละเนาะว่าซั่นที่จริงอันบ่ได้ย่านนี่จ้ะแต่ว่าอันก็คือว่าล่ะถ้าโตมันน้อยๆก็เคลียร์ทิ้งคือว่านั่นล่ะแต่ว่าที่สาวลินตกใจน่ะส่วนมาก เวลาเฮาไปจับเห็ดล่ะแบบว่า บ่ฮู้ว่าเป็นทากนะจ้ะแบบว่าเวลาเฮาลูบลงสินะสมมุติว่าตัวนี้แม่นบ่แบบว่ามันก็สิสะดุดตรงนี้นะจ้ะสะดุดโตใหญ่ๆสินะสาวลินก็ตกใจก็สิวางสิ <laughs> แต่ถ้าต้นน้อยๆถ้าเห็นแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกแล้วก็แล้วจ้ะขี้เดียดนะบ่มักทากนะ แต่ถ้าเจอตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยสั่งแล้วเฮาจับเฮาโดนโตมันแบบบ่รู้โตนะจ้ะมันก็เลยตกใจน่ะนะ ขี้เดียดนะ <laughs> เห็ดขอนสนจ้ะพี่น้องอวบอวบขาใหญ่มากเลย มันกำลังขึ้นใหม่เนาะเออแบบ อดสิเอาบ่ได้เนาะจ้ะบางทีละ ขามันแบบว่าใหญ่มาก นี่เห็ดขอนสน ว่าสิบ่เอา เออ มันอวบโพดโพเนาะโอ้ย คุณนะ การใหญ่มากเลยจ้ะ ได้น้ำมันนะสมบูรณ์น่ะนะ โอ้คุณนะ ขามันแม่อุ้ย สวย เห็ดขอนสนตรงๆเลยจ้ะ ป๊าดพี่น้อง <laughs> เบิ่งสาวลินตัดเห็ดขอนสนอยู่ตรงนี้นี่แนมเบิ่งอันหลักฐานเมื่อกี้ ตัดอยู่ตรงนี้เสร็จแล้ว อันสาวลินลุกขึ้นเนาะจ้ะ บ่ได้คิดได้ว่าสิเจอเห็ดขอนสนอันแบบว่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> คือแบบ ป๊าดสุดยอดมากเลยจ้ะบานเบิดแหละ ป๊าดมันจนบานมันจนใหญ่เนาะจ้ะป๊าดขอนนี่ ขอนนี่แม่โพดโพพี่น้องพุ่นนะเบิ่ง ป๊าดขอนนี่แม่ป๊าดพุ่นนะพุ่นนะ ป๊าด ป๊าดเห็ดขอนสนดูนี่แม่ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ป๊าดแต่ว่าก็สิบ่เอาเบิดดอกจ้ะสิเลือกเอาเนาะจ้ะเออมันใหญ่โพดโพนะพี่น้องสิบอกว่ามันใหญ่โพดโพเนาะ เห็ดขอนสนไหมป๊าด พุ่นนะอุ้ยสาวลินจะเลือกตัดเอาเนาะจ้ะเนาะโอ้ บ่ได้เห็ดเผิ่งก็เอาเห็ดขอนสนนี่ละมื้อนี้ พุ่นนะ อุ้ย เลือกเอาตัวมันอ่อนๆเนาะ ขอนคักขอนแหน่เอาขอนผาดไว้ย่านเขาบ่รู้ว่าเห็ดขอนสน <laughs> โอ้ยโพดโพอลังการ เดี๋ยวสาววารินจะเลือกตัดเอาเลยพี่น้องเบิ่งโอ้ย งามโพดโพพี่น้องจ้า งามมากเลย เห็ดขอนสนใหม่ๆเลยจ้ะ โอ้ยโพดโพโพดโพหลายโพดโพ ตักใส่ตะกร้าเลย อุ้ยก็อ่อนๆหนึ่งเด้อล่ะเนี่ย แต่ว่าบานแห้งก็สิบ่เอานะเอาสิตัดตั้งแต่อันแบบว่า มันเป็นตะแสบนะโอ้ย โพดโพอุ้ย อุ้ย เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเลยจ้ะนึ่งใส่ปลาจังซี่ก็แซ่บลวกจ้ำน้ำพริกกินกับน้ำพริกจังซี่ อุ้ย หลายคักหลายคักอู้กรอบๆเลยจ้ะ เนี่ยมันใหม่เนาะมันก็กรอบๆเลยเนาะ อุ้ยแบบโพเพโพเพเลยจ้ะ อันนี้อดีดอกใหญ่ ดอกใหญ่บ่อยากได้เอาดอกซ้ำนี่เอา พูดแล้วมันนี่สวยเลือกได้อีกแล้วสาวลิน อุ้ยมันคือกรอบแห้งแท้ด้วยอันสาวลินแบบ ตัดกับบ่นี่ได้จ้ะมันหักนะมันหักมันพลอยเนาะมันพลอยหายบางทีเรา อุ้ยพลอยพลอยอุ้ยพลอยพลอยพลอยอ้าวหักได้เสยจ้ะบ่ต้องตัดก็ได้จ้ะ บ่ต้องตัดก็ได้ดิล่ะ เด็ดเอาเลยพี่น้อง เนี่ยเฮาบ่ต้องเอาไปเบิดไง อุ้ย พลอยเห็นมาโพเพโพเพเลยจ้ะ ปาด อุ้ยเห็นบ่ยินเสียงบ่พี่น้อง มันกรอบหายไหม พูดนะ โพเพโพเพเลยจ้ะบ่ต้อง เอาอันนั้นมีตัดเลย เอา ก็สิได้หลายแถบาทนี่ตายแล้วดิ เอาโอ้ยมันพลอยโพดโพโอ้ยตายตายตาย โอ้ยอลังการจ้ะ บอกแล้วก็เอามีดปาดน้ำแน่นั่นล่ะเวลามันพลอยหลายแบบนี้เวลาเฮาหักเนาะจ้ะแบบว่ามันขาดกลางไว้มันขาด อันนี้นะ ขาดช่วงอะนะ เดี๋ยวขอปาดเอาละกัน โอ้ยตายแล้วมันนี่มานเฮ็ดคอนสนบัดนี้ สาวลินคือสิบ่ได้เฮ็ดอื่นแล้วล่ะเนี่ยมึงส่ง โอ้ยพลอยพลอย พลอยให้ ตัวใดบ่งามก็สิบ่เอา ขาอ้วนมากเลยพี่น้องมึงเนี่ย ขาโผดโพเลยจ้ะ อุ้ย ตัวนี้เอาหมดเอาได้หมดเลยอันนี้ จุ่มนี่มีแต่อันงามๆเนี่ยดอกซ้ำนี่กำลังแสบพี่น้อง นี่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  สวยมาก สวยๆเลยพี่น้อง งามมากเลยจ้ะ ตะกร้าสาวลินมีแต่เห็ดขอนสนตอนนี้ สวยเลือกได้ไปแล้วอุ้ย เด็ดเอาเลยพี่น้องเด็ดเอาเลย เห็นบ่มันพลอยให้ อันนี้ใหญ่ไปไม่เอา โอ้ยสิเอาเบิดอยู่บ่นี่มันคือหลายแท้ สิเอาเบิดอยู่บ่พี่น้อง เนาะ คิดพิจารณามันก่อนนี่สิเอาเบิดบ่ มันคือสิหลายแท้ ไผล่ะสิซอยกินบ่นี่ อันนี้ไม่เอา สาวลินจะเลือกหาที่แบบว่ามันเป็นตาแซ่บอะนะพี่น้อง พู้นแล้ว เพราะว่าบ่อยากเอาไปเบิดเด้จ้ะ สาวลินจะบ่เอาไปเบิดเด้ เอาแต่แค่แบบว่าพอกินน่ะนะ แล้วก็แบ่งให้หมู่ถ้าไผอยากได้นะ เพราะว่าเอาไปหลายมัน หลายอย่างมันบานไง ถ้าเป็นดอกน้อยๆ ตุ้มๆ เนี่ย สาวลินก็อยากอันนี้อยู่ เนี่ยคือดอกซ้ำเนี่ย คือดอกซ้ำนี่นะ นี่ เด็ดขึ้นมานี่ เอาแหวนมันออก เอาแหวนมันออก เนี่ย ซ้ำนี่อยาก สาวลินเอาเบิดอยู่จ้ะ แต่ว่ามันเริ่มบานแล้วไง แต่ว่าบานมันก็บ่ได้แก่เด้จ้ะ มันกรอบมากเลย แต่ว่าหั่น คือความบ่อยากกินนะจ้ะ บ่อยากกินอันบานนั่นนะ อยากกินที่มันตุ้มจักหน่อยนะจ้ะ ก็เลยจะเลือกเอาพู้นแหล้ว สวยเลือกได้ สวยเลือกได้อีกแล้ว เห็นบ่ กรอบพลอยมากเลยจ้ะ พอแล้ว สาวลินว่าพอแล้ว เนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไปนึ่งใส่ปลาจ้ะ ได้แล้วเมนูหนึ่งเนี่ย ซื้อปลาแซลมอนนะพี่น้อง เอามานึ่งใส่จ้ะ แซ่บๆ นัวๆ เลยพี่น้อง พอแล้ว สาวลินเก็บซ้ำนี่ เอาเพื่อนๆ จุ่มนี่ ช่วงนี้เห็ดขอนสนกำลังออกจ้ะเพื่อนๆ จ๋า เบิ่งติล่ะ นี่เห็ดขอนสนกำลังออกจ้ะ เด็ดเอา ถ้าอ่อนๆ จั่งซี้เป็นตาอยากได้อยู่จ้ะ หมายถึงว่าตุ้มๆ จักหน่อยน่ะนะ บ่บานแฮงอะนะ นึ่งใส่ปลาพี่น้องจ๋า เอ้ย นี่อ่อนๆ นี่แกงใส่หน่อไม้ ต้มทิ้งน้ำหนึ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนเฮาเฮ็ดกับข้าวเนาะ เห็ดป่าอิหยังกะซ่างนะ สาวลินสิมักต้มก่อนเด้อจ้ะ ส่วนมากจะต้มก่อนน้ำถึงสองน้ำค่อยมาทำเป็นอาหารเนาะ อ่อนๆ เลยเพื่อนๆ โอ้ ได้แต่เห็ดขอนสนมื้อนี้ เอาอีกแล้ว เงยหน้าขึ้นมา <laughs> เจออีกแล้ว สาวลินจะเป็นแบบเสียแบบ โฟกัสตั้งแต่อันที่เก็บเด้อจ้ะ บ่ได้แนมเบิ่งอันอื่นเด้ เห็นอีกแล้ว ขอนกำลังขึ้นเลยจ้ะ นี่ๆ โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดขอนสนคือสิหลายแท้ บัดนี้สาวลินก็คือสิได้แต่เห็ดขอนสนกลับบ้านแล้วเนาะ บาดนี้พี่น้องจ้ะ อุ้ย อันนี้ต้องเก็บหมดเลยเพื่อนๆ มันอ่อนทุกอันเลยเนี่ย เอา แต่ว่าต้องตัดเนาะ นี่ คือว่าอันนี้มันอ่อนหมดเลยนะพี่น้อง นี่ อ่อนหมดเลยจ้ะ นี่ เอ้ยได้กินเห็ดขอนสนตะเวนตะเบียงแท้เนาะบัดนี้ปีนี้สาววรินได้กินเห็ดขอนสนไว้ว่า นี่อันนี้รุ่นนี้ได้หมดเลยเนี่ย นี่เดี๋ยว งามบ่พี่น้อง ขาอ้วนขาอ้วน ใส่ตะกร้าก่อน อุ้ยตัวนี้ขาเบิ่งพี่น้องเบิ่งขาตัวนี้พุ่นน่ะ อุ้ย มันสิเป็นตาแสบบ่ขาใหญ่ๆเบิ่ง ถ้าบ่เป็นตาก็เอาตั้งแต่ช่วงมันอันนี้เลยจ้ะส่งมันจังไดดอกบอกบ่ถือคือกัน แล้วก็เลาะอันนี้มันออกนี่ วงแหวนมันออก แม่งคือหลายแท้ ขาบ่งามแม่งกินแล้ว อันนี้เห็ดน้ำหมากจ้ะ เห็ดนาเลเห็ดน้ำหมาก อันนี้ถ้าบ้านๆจังสิเอาไป ตำแจ่วนะพี่น้องนี่ เอาไปตำแจ่วจ้ะ นี่ Oops. นี่นอน ถ้ากินนั่น อ้าวอ้าวอ้าว แล้วจะเหลืออะไรให้เรา <laughs> เหลืออะไรให้เรา มันจะบลูเบอร์รี่ก็ยังมีให้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันกับป้าปลายเนาะห่างๆเนาะ อันนี้ตามมาติดๆก็คืออันนี้เลย นี่โอ้อันนี้เห็นบ่มันยังขาวๆอยู่นี่มันยังบ่สุกดีเนาะว่าสิซิมมึงอะนะ อุ๊ปส์ นี่บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ป่า เหา เหาเหาเหาเอ้ยมันจะขี้เดียดเห็นบ่พี่น้องจ้าเนี่ย มันกัดเที่ยวก่อนน่ะมันกัดสาวลินตั้งหลายโตจ้ะหัวสาวลินปูดโปเลยเนี่ย นี่เหาฟินแลนด์ว้าย อันนี้เห็ดขอนไข่ดาวจ้ะพี่น้องสาวลินบ่เคยกินจักเถื่อจ้ะ นี่ไม่เคยกินเลยนะอันนี้อ่อนๆมันนะนี่ยอดอ่อนมัน โอ้ยมึงกี่ละ เห็นบ่ขาจะเป็นไง ยอดอ่อนมันนะจ๊ะ เห็ดขอนไข่ดาว ขาเป็นแบบสนิม สนิมแล้วก็ขึ้นมาแบบปกติเขาบอกนี่กินได้ ถ้ากินเท่ากับเด็ดเอาตรงนี้มันบ่งามออกเนาะ พูดถึงอะเนาะ จะไปซิมมึงอยู่เด้ สาวลินจะไปซิมมึงอยู่เด้ แต่ทุกอย่างก็ต้องต้มต้องลวกเนาะจ้ะยังกระซังเนี่ย เห็ดขอนไข่ดาว ว้ายทักนั่น ตาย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 นี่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 ถ้าเจอแบบเนี้ยสาวลินตื่นจ้ะตื่นอีหลีเห็นบอนี่มันขึ้นมาเองแม่งเลยเนี่ย เอ้ย นี่นี่ไม่ชอบเลยเนี่ย ก็คือแบบเพชรให้ตกใจก็คือจังสีเอาไปใส่ละเฮียลงใส่ละเอาเคลียร์บ่พ้นตะกร้าแล้วบัดนี้อ้ายนี่แน่ เคลียร์บ่พ้นตะกร้า อีใส่ละ ลงไปนะ ลงมาแล้ว นี่โอ้ยบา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 ย ข่อยตกใจจังสีละบ่แม่นหยังเด้ตกใจตื่นมันน่ะนะ ตื่นนางอ่ะโอ้ย เห็ดขอนไข่ดาวอีกแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ ดอกน้อยๆอ่อนๆเลย มันบ่เป็นตาแสบอีดีเด้อนี่ขามันนี่แหม ขามันเป็นทรงแบบจังสีนะ แต่มันเขาบอกมันกินได้เนาะสาวลิงก็จะไปซิมเบิ่ง ก็สิเอาตั้งแต่จังสีละตัวใดมันบ่เป็นตาก็บ่เอาหรอก อยากซิม อยากกิน อยากลองทุกอย่าง ลองแล้วไม่อร่อยก็ไม่กินต่อไปก็จะไม่กิน เห็ดขอนไข่ดาว เปื้อนเบิดละมือสาวลิน ได้ขี้ดินขี้ดอนพี่น้อง <laughs> แต่ดินแต่ดอน เนี่ยจ้ะ มื้อนี้สาวลินหมานได้ตั้งแต่ไอ้เห็ดขอนสนจ้ะพี่น้อง เห็ดขอนสนหมานมากเลยมื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งเพื่อนกินด้วยจ้ะ กินคนเดียวไม่หมดเพื่อนๆ ไปเลยจ้ะ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมคลิปสาวลินนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้สาวลินนำแน่ด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da, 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 da. Da, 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 da.